ถ้าไม่มีความรักหัวใจก็คงจะเศร้า เหมือนต้นไม้
สวัสดีครับ ผมชื่อดาวลอยเชียงเมืองครับ ประธานบริหารจัดการน้ำโครงการชลประทานทุ่งทะเลหลวงตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับทุ่งทะเลหลวงนะครับมีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า รายนะครับมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ไร่นะครับ
ใช้น้ำจากที่ไหนคะ
น้ำต้นทุนจากทะเลหลวงครับ
ประธานมีความพึงพอใจอย่างไรกับการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานสุโขทัยบ้างคะ
ที่จริงต้องขอบคุณมากนะครับโครงการนี้ชลประทานสุโขทัยและกรมชลประทานนะครับเดิมทีตำบลบ้านกล้วยพื้นที่ตรงนี้นะครับทำกินไม่ได้น้ำท่วมซ้ำซากแล้งก็แล้งสุดๆแล้วก็ช่วงมีนาเมษาประปาสุโขทัยจะขาดแคลนน้ำดิบมากๆแต่ สิบแปด ปีเมื่อมีทะเลหลวงแล้วนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากขอบคุณมากครับ
มีข้อเสนอแนะต่อโครงการชลประทานสุโขทัยไหมคะ
ที่จริงแล้วนะครับข้อเสนอแนะตรงนี้อยากให้ชลประทานสุโขทัยหรือกรมชลประทานนะครับสร้างอ่างเก็บน้ำเยอะๆนะครับเพื่อเกษตรกรและก็เพื่อป้องกันภัยแล้งและลดปัญหาน้ำท่วมได้อย่างจริงจังฝากด้วยนะครับสร้างแก้มลิงเยอะๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณครินทร์สืบนันตา เป็นประธานกลุ่มผู้บริหารการใช้น้ำโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่กองค่าย ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ดูแล ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ สมาชิก สี่ร้อยสิบแปด รายครับ
ใช้น้ำจากที่ไหนคะ
จากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่กองค่ายครับ
ประธานมีความพึงพอใจอย่างไรกับการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานสุโขทัยบ้างคะ
ก็ดีครับ เพราะว่าทางชลประทานนะครับลงพื้นที่ประชุม ประจำปีนาปีนาปังและมีวิธีนะครับแนะนำการเปิดปิดน้ำ ให้ สมาชิกนะครับได้รับน้ำโดยทั่วถึง เป็นพี่เลี้ยงให้ อย่างดีครับ
มีข้อเสนอแนะต่อโครงการชลประทานสุโขทัยไหมคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับลงพื้นที่ ให้มากขึ้น เพื่อพบปะพูดคุยกับสมาชิก และรับฟังของเกษตรกร ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ดูแลน้ำกัน